อุ้ยอ่ะสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมากินขั่วกระฮอกนำกันพ่อแม่พี่น้องมกขี้ป่ามามามาพี่น้องอยู่ไกลอยู่ไกลตูนิกสีขั่วหยังต้มข้าวเปียก
บ่อยากกินเจ็บคอเจ็บคอแห้งเสียงเขาก็มี
อืม
ขวดจักหน่อยต้มข้าวเปียกจักหน่อยเจ็บคอพี่น้องเลยบอกได้ที่ว่ากินข้าวผู้เดียวนะเออ
กินข้าวผู้เดียวเมียต้มข้าวเปียกอ่ะ
บ่อยาก
กระฮอกซื้อเอาพ่อแม่พี่น้องตัวหนึงสิบห้าดอลนี่ฮ้อนเด้อพ่อแม่พี่น้องอยู่แปดสิบอยู่นอกอยู่ในเฮือนเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสองเปิดแอร์ได้กันบ่มีแอร์อยู่บ่ได้ต้มข้าวเปียกข้าวเจ้าบ่
ตอนนอนตัวบนสวัสดีเด้อพี่น้องบ่ได้กินข้าวน้ำเพลินเพราะว่าเจ็บคอต้มข้าวเปียกกินก่อน
เมียเพิ่นบ่กินกระฮอกพ่อแม่พี่น้อง
มักกิน
อยู่บ้านเราก็บ่มักกิน
บ่เคยกินแน่กระหอกก็บ่เคยกินแน่บ่มักแน่สัตว์ป่าก็บ่ค่อยได้กินอยู่บ้านก็บ่ค่อยได้กินก่อนกิน ก็อยู่บ้านก็บ่ค่อยได้กินน่ะก็แต่นะบ่บ่ค่อยต้องตั้งบ่ได้กินแท้ๆนี่แหละเดี๋ยวบ่อยากเว้าอยู่ทางดังเด้อพี่น้อง
อืม
บ่ว่าบ่บ่กินบอกนำเพิ่นนะว่าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่กินนี่
น้อยหรือว่าสัตว์ป่านี่มัก
บ่ค่อยได้กินอยู่บ้านก็บ่ค่อยได้กินกินแต่หมูป่าบ่ได้ป่านะมันกินแต่หมูป่าอย่างเดียวกันหมูป่าน่ะกิน เป็นนกเป็นหนูนี่บ่ได้กินดอก
เอาไปพุ่นนี่ก็ไป
นกหนูปูปีกก็ว่าแซ่บอยู่ดอกก็บ่ได้กิน
ขน้อยน้อยเรื่องสัตว์ป่ามัก
บ่ว่ากันบ่ได้กินบ่ได้ต้องกินบ่ว่ากันบ่ได้ขี้เดียดดอกพี่น้องแต่บ่กินซื่อๆนี่นะบ่แม่นว่าขี้เดียดขี้ได้สัตว์ป่าดอกบ่เคยกินนะก็เลยบ่อยากผัวมักกับผัวกินโอเคอยู่บ่ล่ะ
อืม
สิให้เพิ่นกิน
แซ่บแล้วเฮ้ย
อิหยังดอกอาหารการกินอันนี้มักเรื่องเส้นนะเรื่องเส้นนี่มักเป็นเส้นเป็นหยังเส้นมักเฮ็ดนางหน้าบอกว่าไปวัดได้
อืม
ทางวัดเขาเปิดได้ป่ะ
แปลงแล้วแล้วเส้นทางเขาบนเขาตัน
จะไปวัดเดี๋ยวเช้านี้จะว่าจะไปหรือบ่ใช่มันก็บ่ได้เพได้พังหยังคือบ่แปลง
โอ้
เนาะ
อืม
ถ้าก็ยังดีทางดีอยู่กับแปลงเขาเข้าใจมีกามักสอบมักแปลง
เขาบ่มีปุ่มมีหยัง
พวกเขาเฮ็ดงานก่อสร้างมันบ่มีงานเฮ็ดเด้เขาบ่แปลงแม่นตัว
อืม อืมประตูเรือนบ่ได้อัดเลย
ก็ย่าเราไปใส่ย่
อยู่นอกนี่ลมเด้พ่อแม่พี่น้อง ลมหมกลมฮ้อน พวกก็ฮอกเต็มถ้วย กินคนเดียว
กินกินกระรอก อืม สิบ่ได้อดบ่กินเผ็ดก็ ว่าอาการบ่ค่อยดี นั่นเป็นแบบนี้นะมันบ่ค่อยดีจะคอแห้ง เป็นโรคบ่ดี ไปซื้อใส่มาปลูกได้หลายผู้เฒ่า เพราะว่าอัน ที่ใครก็ หัวหนึ่งดอนปลายละ แพงแท้ ปลูกอันแห้งไว้ตู้เย็นไว้กินเท่านี้แหละ ก็ซื้อในสามดอนปลายไปเลย จำหัว
จัดอะไรเนาะ มาแค่บ่ต้องเก็บมันหรอกปะมันรถกิน
เออวันนั้นชอบเบิ่งผักของปลูกเป็นเนาะ
พักยัง
ผักแพรวที่ตลาด ผักแพรวที่ตลาด
เนาะ
อ่อนได้ปลูกเขาก็บ่เป็นพี่น้องเป็น ใบตายเลยเนาะ ฝนบ่ตก บ่ว่ากัน
ຮ້ອນນີ້ໂອ້ໃຈກໍບໍ່ດີพ่อแม่พี่น้องอึดอัดย่างมาเป็นไอฮ้อนตวด
เจ็บหัวข่อย
อืม
มักเจ็บหัวอย่างมาเจ็บหัวปั๊บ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 
มีแอร์นี่อยู่บ่ได้เลยอยู่เมืองนอกฮ้อน
อะไรไปอยู่เมืองดาวเมืองไทยได้บ่จ้ะ
นอนก็บ่หลับอีกนอนก็บ่อิ่มอีก
อยู่เมืองดาวเมืองไทยได้บ่เพิ่นจ้ะ
ไปเชิญอยู่บ้านเฮาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
แต่สิมีแอร์คือกันนะ
อยู่บ้านเฮาแอร์ก็บ่มีฮ้อนก็ฮ้อน
บ่ทรมานเนาะ
ก็น่าสงสารอยู่
เปิดพัดลมก็ฮ้อนแล้ว
กลางคืนมันก็พออยู่คือเฮาอยู่ตะกี้นั่นละกลางคืนมาก็อาบน้ำอาบน้ำจนมันเย็นเหมือนจังได้นอน
ทรมานอย่าไปออกนอกเด้อมันฮ้อน
แม่ก็ได้วีให้ลูกจนหลับสมัยยังน้อย
อยากวีตัวเองอยากวีเพิ่น
อืมจักวีลูกจักวีแม่
พอละตบมันน้อยหนึ่งความทุกข์บรรลุเป็นมันบ่เห็นได้วีแม่มีแต่แม่วีลูกความหักของพ่อแม่ ชิ้นหมูแตนนั่นบ่ได้ออกมาเอือบไปปิ้งไปกินกัน
ตัวเขาซื้อมาไหมบ่
เออมาเอือบเขาไปปิ้งไปกินกัน
อืมอิ่มพ่อแม่พี่น้อง
ยากหรอบ่นี่เยอะยาก
สิบสองนะ
ฮะ
สิบสอง
โอเค
โอเคพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามขอขอบคุณขอบใจเด้อมากินคั่วกระฮอกกันก็แซ่บๆเอาบ๊ายบาย